แม่ ฉันขอเงินหน่อยสิ วันนี้วันเกิดเพื่อนฉันอะฉันจะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อน
ไม่มีหรอก อยากได้เงินก็ต้องไปทำงานสิ ไม่ใช่เอาแต่เที่ยวเที่ยวเที่ยวแบบเนี้ย ฉันไม่ไหวแล้วนะ
ถ้ามีงานฉันก็จะไปทำ แต่วันนี้ฉันขอไปงานวันเกิดเพื่อนก่อน ฉันสัญญาเลยนะ ว่าเดี๋ยวฉันจะไปหางานทำ โอเคปะ สบายใจหรือยัง แม่เอาเงินมาให้ฉันก่อน เร็วๆสิแม่ฉันรีบ
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า งานการไม่รู้จักทำ วันๆเอาแต่เที่ยวเที่ยวเที่ยวเนี่ย เฮ้ย มีลูกกับเขา
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะแม่ หนูซื้อผักมาฝากแม่ด้วยนะคะ
ขอบใจจ้ะ เออ นี่ตาโอ๊ต เงินเดือนออกหรือยังอะ
อ๋อ ออกแล้วครับ แม่เก็บไว้ใช้นะครับ
แม่ขอเพิ่มอีก 3,000 สิ แม่ไปยืมเงินตามิ่งมาให้ยายฟ้ามันเรียนน่ะ แม่จะเอาไปคืนเขา
ก็ได้ครับแม่ นี่ครับ
ใจจ้ะ
เออ แล้วนี่ยายฟ้าได้กลับบ้านบ้างไหมครับเนี่ย
ก็กลับอยู่นะ แต่กลางคืนน่ะ ชอบออกไปเที่ยว แม่ชักไม่ไหวละ วันๆขอแต่เงิน วันไหนไม่มีเรียน บอกว่าให้ไปหางานทำก็ไม่ยอมไปอ่ะ
ก็แม่ตามใจมันไงครับ มันถึงได้เป็นแบบนี้ไง ระวังนะครับแม่ ระวังมันจะเสียผู้เสียคนเอา
เออ รู้แล้วนะ ไม่ต้องมาสอนหรอก
ถ้างั้นผมกลับก่อนแล้วกันครับแม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่ แม่ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
จ้ะ รักเมียหลงเมีย เอาเงินให้เมียเก็บหมด ได้เงินเดือนตั้งเยอะ ดูสิ ให้แม่ใช้เดือนละ5,000มันจะมีพออะไร
ฮัลโหลครับแม่
ตาโอ๊ตแม่ขอเงิน1,000สิลูก แก๊สก็หมด ข้าวสารก็หมดอีก
ได้ครับแม่ แต่ว่าที่ผมไม่มีเงินเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดาวโอนให้นะครับ
จ้ะลูก
ฮัลโหลดาว ช่วยโอนเงินให้แม่หน่อยสิ1,000 บาท แม่บอกว่าแก๊สหมดข้าวสารก็หมดอ่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูโอนให้นะคะ สวัสดีค่ะแม่ หนูโอนเงินไปให้แม่แล้วนะคะ 1,000 บาท ค่ะ
ดาว เอ้า เป็นไรอ่ะน่าเครียดเชียว
ก็แม่ผัวฉันนะสิ ตั้งแต่เงินเดือนพี่โอ๊ตออกนะ โทรมาขอค่านู่นค่านี่ตลอดเลยอะเงินเดือนพี่โอ๊ตออกมาทีนึงนะ ต้องจ่ายค่าบ้าน ค่ารถ ค่าน้ำค่าไฟไหนจะต้องโอนให้แม่เขาอีกอะแค่นี้ก็หมดละ แม่เขาคงคิดว่าพี่โอ๊ตเนี่ยได้เงินเดือนเยอะมากมั้ง ถึงได้โทรมาขอแล้วขออีกอะ
อืม เท่าที่ฉันฟังแกเล่ามาก็น่าปวดหัวอยู่หรอกนะ เขาเห็นแค่รายได้ แม่พี่โอ๊ตเขาคงคิดว่าพี่โอ๊ตได้เงินเดือนเยอะหรอมั้ง คือเขาไม่เห็นรายจ่ายไง แกก็ลองคุยกับพี่โอ๊ตดูสิ
โอ้ยจะให้ฉันคุยยังไงอะนั่นก็แม่เขานะ
อืม งั้นเอาอย่างนี้ไหม แกก็ลองคิดค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้พี่โอ๊ตดู เขาจะได้รู้ว่า รายได้ที่เขาได้กับรายจ่ายที่จ่ายออกไปเนี่ยมันก็ไม่เหลืออะไรแล้ว
ขอบใจแกมากนะ ไว้ฉันจะลองทำตามที่แกบอกแล้วกัน
อืม ลองทำดูนะ
เหนื่อยไหม
นิดนึงค่ะ
ไปกลับบ้านดีกว่า ครับแม่
แต่โอ๊ตแม่ขอยืมเงิน2,000สิแม่จะเอาไปจ่ายค่าเทอมให้ยายฟ้าเงินแม่ไม่พอแล้วเดี๋ยวแม่คืนให้นะ
ครับแม่ ดาว โอนเงินให้แม่หน่อยสิ2,000แม่ขอยืมไปจ่ายค่าเทอมให้ฟ้าก่อนนะเดี๋ยวแม่คืนให้
โอนแล้วค่ะ พี่โอ๊ต หนูว่าพี่ต้องคุยกับแม่บ้างนะเรื่องเงินน่ะ แม่เห็นพี่ได้เงินเยอะ แม่ก็มาขอบ้างยืมบ้าง แล้วยืมไปก็ไม่เคยคิดจะคืนเลยอะ ค่าใช้จ่ายเราก็เยอะไหนจะค่าบ้านค่ารถค่าบัตรเครดิตพี่อีกอะ ลำพังเงินเดือนพี่ได้มาก็ไม่พอจะจ่ายอยู่ละไหนจะต้องโอนให้แม่อีก แล้วเงินเดือนหนูก็ใช้เดือนชนเดือนอยู่แล้วอะพี่
พี่ขอโทษนะดาว เดี๋ยว พี่จะลองคุยกับแม่ดูแล้วกัน
หนูรู้นะ ว่าพี่คงจะหนักใจที่จะต้องพูดเรื่องนี้อ่ะ แต่ถ้าพี่ไม่พูด เราเองเนี่ยแหละที่จะแย่เอา ยังไงก็ พี่ค่อยๆหาวิธีคุยกับแม่ดีแล้วกันนะ
ขอบใจนะดาวที่เข้าใจพี่อ่ะ
แต่โอ๊ตมาพอดีเลย นี่ แม่ไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟมา2 เดือนแล้วเนี่ย ดูสิค่าน้ำเดือนนี้อีก แกช่วยไปจ่ายให้แม่หน่อยสิแม่จะไปเองแม่ก็ไปไม่ไหวอะมันไกลเกิน
ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมไปจ่ายให้ แม่ครับ ต่อไปนี้ผมจะให้แม่ใช้แค่เดือนละ5,000นะครับ ถ้าแม่ขอเพิ่ม ผมจะไม่ให้แล้ว เงินที่ผมให้แม่ไปแม่ก็เก็บไว้กินไว้ใช้เอง ส่วนฟ้าเนี่ยก็อายุ20กว่าแล้ว ค่าเทอมค่าใช้จ่ายก็ให้มันไปทำงานหาเงินใช้เองบ้าง ไม่ใช่แบมือขอแม่อยู่แบบนี้
แม่ก็บอกก็สอนมันแต่มันก็ไม่ฟังอ่ะ วันไหนที่มันไม่มีเรียนมันก็ได้แต่กินกินเที่ยวเที่ยวไม่รู้จักไปหางานทำ แม่ไม่รู้จะทำยังไงละแล้วนี่ดูสิ เมื่อคืนเมากลับมาป่านนี้ยังไม่ตื่นเลย
ผมเองก็มีภาระนะครับแม่ ไหนจะผ่อนรถผ่อนบ้านอีก เงินเดือนผมออกมาเนี่ยก็ใช่ว่าจะพอใช้ ไหนจะให้แม่อีก ทุกเดือนเนี่ย ผมก็ต้องขอเงินดาวเขาใช้
นี่แกจะหาว่าแม่เป็นตัวภาระอย่างนั้นเหรอ ได้ ต่อไปแม่ไม่ขอเงินแกแล้วก็ได้ แกจะได้สบายใจ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับแม่ คือ คนทุกคนเนี่ย เขาก็มีภาระกันทุกคน ผมแค่อยากให้แม่บอกน้องไปหางานทำ จะได้แบ่งเบาภาระแม่บ้าง ไม่ใช่ขอเงินแม่ใช้อยู่แบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เมื่อไหร่น้องมันจะโต เมื่อไหร่น้องมันจะเอาตัวรอดได้ ไม่มีเรียนก็ให้ไปหางานพาร์ทไทม์ทำ จะได้ส่งเสียตัวเองเรียน จะได้รู้ว่าเงินมันหายากแค่ไหน
นี่เมียแกคงสอนแกมาสินะแกถึงได้มาพูดกับแม่แบบเนี้ย
แม่ครับ ดาวเขาไม่เคยสอนผมแบบนั้นหรอกครับ แม่ก็น่าจะรู้ว่าดาวเขาไม่ใช่คนแบบนั้น ผมให้แม่ได้เลี้ยงดูแม่ได้นะครับ แต่วิธีที่แม่เลี้ยงฟ้าเนี่ยมันผิด แม่ควรจะสอนให้น้องมันโต สอนให้น้องเป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว ไม่ใช่ว่าแบมือขอแต่เงิน ดึกมาก็เที่ยว เมามาก็กลับบ้าน แล้วถ้าวันไหนฟ้ามันไม่กลับบ้าน แม่ก็นอนไม่หลับเป็นห่วงมัน คนที่เป็นทุกข์ใจก็คือแม่ไม่ใช่เหรอครับ ที่ผมพูดที่ผมบอกเนี่ย เพราะผมเป็นห่วงแม่ เป็นห่วงน้องนะครับ
เอ้าพี่โอ๊ตวันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
ไอ้ฟ้า แกพาใครเข้ามานอนในบ้านเนี่ย
เออ นายชื่ออะไรนะ
เราชื่อคอมไง สวัสดีครับ ขอตัวกลับก่อนนะครับ
ไอ้ฟ้า แม้กระทั่งชื่อมันเนี่ยแกยังไม่รู้จักเลย แล้วแกพามันเข้ามานอนในบ้านแบบเนี้ย ทำไมแกทำตัวแบบนี้วะ
โอ๊ย เมื่อคืนฉันเมาอ่ะจะไปรู้ได้ไงเรา
ยายฟ้า ตั้งแต่นี้ต่อไปอ่ะ ฉันจะไม่ให้เงินแกใช้ละถ้าแกยังอยากกินอยากเที่ยวอยู่แล้วก็แกก็ไปหาเงินใช้เอง
แม่ ฉันยังเรียนไม่จบเลยนะจะไปทำงานได้ไงเรา
ทำไมจะทำไม่ได้ ตอนฉันเรียนมหาลัยฉันก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยจนฉันเรียนจบ ฉันไม่เคยทำตัวเป็นภาระแม่เลย แกเลิกทำตัวเหลวแหลกได้แล้วนะ
โอ๊ยมาหานบอลอยู่นั่นแหละโอ๊ย
ดูมัน ตาโอ๊ต แม่ต้องขอโทษด้วยนะลูก แม่เองก็ลืมคิดไปอ่ะว่าลูกก็มีครอบครัว ลูกต้องสร้างครอบครัวสร้างอนาคต แถมลูกก็ยังมีภาระอีก แม่เองแหละ ที่เอาความเดือดร้อนมาให้ลูกอ่ะ แม่ขอโทษจริงๆนะ ดาว แม่ต้องขอโทษด้วยนะลูก
ไม่เป็นไรเลยค่ะแม่ ขอแค่แม่เข้าใจหนูกับพี่โอ๊ตก็พอแล้วค่ะ
แม่ครับ ต่อไปนี้ทุกๆต้นเดือนเนี่ย ผมกับดาวจะซื้อข้าวสารกับอาหารมาตุนไว้ให้แม่นะครับ แล้วเงินที่ผมให้แม่ใช้เนี่ย แม่ก็เก็บไว้กินไว้ใช้เอง ส่วนฟ้ามันก็เริ่มโตแล้ว เวลาที่มันไม่มีเรียนก็ให้มันไปหางานพาร์ทไทม์ทำ มันจะได้หาค่าใช้จ่ายใช้เอง ภาระแม่จะได้เบาลง
แม่ไม่โทษใครเลยลูก แม่ผิดเองแหละที่แม่ตามใจน้องมันมากเกินไปอ่ะน้องมันก็เลยเสียคน
แม่อย่าโทษตัวเองเลยนะครับ น้องมันก็เริ่มโตแล้ว เราควรจะสอนให้น้องเป็นผู้ใหญ่ สอนให้น้องมีความรับผิดชอบต่อตัวเองมากขึ้น
เฮ้ย ตาโอ๊ต
แม่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ยถึงได้เรียกพวกผมมาด่วนขนาดนี้
ก็ จีฟ้าท้องอ่ะ
ยายฟ้าท้อง แกท้องกับใครยายฟ้าใครเป็นพ่อเด็ก
ฉันไม่รู้อะ
เราจะทำไงกันดีอ่ะ ยายฟ้าก็ยังเรียนไม่จบ ก็ยังมาตั้งท้องอีก เป็นพ่อแม่แท้ๆเลย ที่ ตามใจน้องมันจะเสียคนอ่ะ
แม่ครับ แม่อย่าเพิ่งโทษตัวเองเลย ตอนนี้เราต้องช่วยกันหาทางออกก่อนว่าจะเอาไงดี
เราให้ฟ้า drop เรียนก่อนดีไหมคะ แล้วรอคลอดลูกเสร็จค่อยกลับไปเรียนต่อ เรียนให้จบจะได้มีงานดีๆทำ ส่วนลูกเนี่ย เราก็ช่วยกันเลี้ยงไปก่อน แบบนี้ดีไหมคะ
ก็คงต้องทำอย่างที่ดาวบอกแล้วแหละ
นี่ก็คงเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วล่ะ
แม่ พี่โอ๊ต หนูขอโทษนะ ที่หนูทำตัวเหลวแหลก หนูสัญญานะ ว่าต่อไปนี้ หนูจะเปลี่ยนตัวเองใหม่ หนูจะทำตัวใหม่ หนูจะไม่ทำให้แม่กับพี่โอ๊ตผิดหวังอีก
แกคิดได้ก็ดีแล้วยายฟ้า ฉันดีใจนะที่แกยังคิดได้ จำไว้นะฟ้า เรามีแม่แค่คนเดียว อย่าทำให้แม่เสียใจอีกเลยนะ
ค่ะพี่โอ๊ต
คำโบราณว่าไว้ รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี เพื่อเพาะบ่มสำนึกที่ดี อยากให้ลูกได้ดี ต้องเลี้ยงลูกให้ถูกวิธี
<sighs>
เรียกรถใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไปตามแมปเลยนะคะ
ครับ
นาจอดรถก่อน
อะไรของแก
แกดูนั่นสิ ดูท่าทางแปลกๆว่ะ ต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
เออว่ะ แกรีบโทรแจ้งตำรวจเลย
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ ฉันเห็นมีรถเก๋งอยู่คันนึงอะค่ะ ดูท่าทางแปลกๆ จอดอยู่ตรงซอยบ้านมอนนะคะ ค่ะค่ะ
แกลงดิ แกถือกล้องไว้นะเดี๋ยวฉันเอามอไซค์แอบก่อน แกซูมเข้าไปดิ
พี่ใหญ่ ออกมาข้างหน้า ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
คุณคะ คุณคะ
ไปไหน
ออกมาข้างนอกนะคะ
คุณตำรวจจับผมทำไม ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ
ไม่ทำผิดแล้วจะหนีทำไมมานี่ มา นั่งลง นี่เหรอไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
นี่ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วนี่ เกิดอะไรขึ้นคะคุณตำรวจ
คุณตำรวจคะฉันเห็นไอ้ผู้ชายคนนี้กำลังจะข่มขืนผู้หญิงบนรถค่ะ
ฮะ ข่มขืน
ใช่ค่ะคุณตำรวจ นี่เป็นคลิปหลักฐานทั้งหมด
ไอ้ชั่ว ไอ้เลว ฉันเรียกแกให้ไปส่งฉันที่บ้านไม่ใช่ให้มาข่มขืนฉันเว้ย
คุณใจเย็นก่อนสิคะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมแค่พยายามจะปลุกคุณให้ตื่นเท่านั้นเอง
ยังจะมาแก้ตัวอีก พวกฉันถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดแล้ว
ใจใหญ่เอาตัวไป
ครับ
ไป ไป
ดีนะคะ ที่พวกฉันมาเจอซะก่อน ไม่อย่างนั้นน่ะ คุณโดนไอ้บ้ากามนั้นข่มขืนคุณแน่
ขอบคุณพวกพี่มากเลยนะคะ ที่ช่วยหนูไว้ เพราะความเมาของหนูแท้ๆที่ทำให้ขาดสติ
เราเป็นผู้หญิงจะไปไหนมาไหนคนเดียว ต้องระวังตัวด้วยนะคะ เวลาจะดื่ม ก็ต้องรู้จัก limit ของตัวเอง
โชคดีนะคะ ที่คุณยังรอดมาได้
เดี๋ยวผมคงต้องพาตัวคุณไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ แล้วยังไงก็ต้องขอเชิญคุณทั้งสองคน ไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก พร้อมกับคลิปหลักฐานที่ถ่ายไว้ด้วยนะครับ
ยินดีค่ะคุณตำรวจ
เชิญครับ